บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายอติเทพ ผู้ครองนาค เฟซบุ๊ก อติเทพ รหัส สี่สามเก้า ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุทโธ คุเดหิธัมมจาโรนิปราหิมิวิสติ ยาวชีปังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรโนคโตภูเชมิรัตนตยังจตาริโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลตุอัตตาคันจตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สเกกามิจโลเปสิริขันตเตจันทลิขิวิมาเน ทีเประเทตคาเมตรุบานะหุเขเตเคหวตุเขเตตุมเม ภุมพาจยันตุเทวชลมิยะจเมยคัมพนาคาตันเตตาสันติเกยังมุนิวัจนังสัทธโบเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมมทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตา สี่ บทสวดบุพคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตร สมณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสตเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติสรณปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูวิสิทธิจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนสุวิสิทธิสารังสังฆังนะเมรัตนสุวิสิทธิติเอ ตังนะเมรัตนานังรัตนวยหังสัมมาสัมโพธิติวัตถุสเมภูตัง อัญโยยายดุตะคุณวะปะสังกวัตตังอสัมปิอิยัมปิยะเทวิยถาตันติเต เอกังวินาตติสรณสัมภเวนะ โลเกทกิจิเยกินจิจเรนตุปาตุภูตังคัมภีรยาปณิตะ ยังอธิตัทัตทัตถังวิญญาหิปัจจตาเนนิวจัจจรูปังโลกัมปิกิเจหิสันกกิลาภะนิยังสังเกติกุตุวิธิตังคุณายกายตะ นาเมวิหิยชนะตาสุติยัมปิสมุปปัสสนมสีสุปัสสถานัง ปุญญังกติสมมุตตมุตตมุตยาบุญญภูมัง ทุกขาปมุจจคัมทุกขาสารนังคตานังวุชาดหิสุปรนังอภิปูชเนยังนิพพานัสจิกิริยาปพุทธสัตถัง ธัมมาคิเลตสัมมโยสเสทิตาจะสาธารุปอัตสุเประเลปเสวนียัง ปาเนหิปาหิสารนังคตานียเมวะ ตัสเสมะอิติตังติลนังสารนังคตัมหะ ตันตินนวังตระ วิยุเคนมัสสมานา ทูเชมจาปิสตังสปิสตจตา อัฏฐาปุ นุจาริสริยยถาลตาจะ ปุญเยนะสัทธาสุขตาเจติสุขีวเมมุเตเชนะตัสสะสะตปิสถิโหนตุ โยเจตธรรมจายัมหิปนานภูโตโลกุตตราภิสโมยะยุโตพุชชัง ตโสปนิสัจวจานัยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริโนตสารกาโร แปด นมการสิทธิคาถา ยุญจคุมามหาภลากาสโถสามังวิพุโตสุขโตวิมุตโตสารสาปสาวิธานายันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวิรันตังศิลสานามามิโลกัสสะถายันจิวิจาจกันจะตันเตสะเตชิสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจิวินาสุเมนตุธรรมัญชโรโยวิสาตัสสยสัตถุ ตัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิสมัคคังนินญานิโกธรรมวรัสสธารี สาตาวโหติตินนโนสุจินโนธัมมังวรันตังศิลสานามามิ โมหะพลานังอุปสาทธาหังตันเตชะเตชะสิทธิหุนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโตตธัมมเสนาสุกตานุโยโคโลกัสสะปะปุระเปเตเตชาสันโตสยังสติโยชโกจะ สกวานคัมมังอติ ตังกะโรติ สังฆังวิรันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธัง สมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาตวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนมการอัฏฐคาถานะโมอะระหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสโนนะโมอุตตรธัมมัสสะสาวกาตัสสาวะอิเทวะเตนิถะนะโม มหาสังกัสสาปิวิสัตถีททิฏฐิโนนะโมโอตตรัสสะรัตนะสัตยสาธุกัง นะโมโอภาเทระทิตตัสสะวัตุสัสสัมปิ นะโมกะละปะวะวิระคยันตุอุปัทวานะโมกะลาวินาคุ ยันตุโหนตุสัพพทา นะโมกะละสะติเตนะเวหิโหตุเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิโลตุสุมหาวเนมากตาภิกขุสังเคนะเสติปัจจปติหิภิกขุสเตหิสเปเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายพุญญนะสนิปตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อาจโคจตุนังสุรัสกาธิกานังเทวนังเอตัสหิ อายังโคภควาสเกสุวิหารติกปิโลตุสมิงมหาวเน ภคตาภิกขุสังเคนะเสติปัจจปติหิภิกขุสเปหิสเปเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตายพุญญนะสนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยานุนามัญบีนะภควาเตนุกปตังกเปยมะ อุตังกเมตวาภควันโตสันติเกปตวคาถาปัสสยมติ อัตโคตาเทวตาเสยตาปิมะละวะอลา ปุริโสสมันทิตังวาปางภาษาริยภาษา ตังวาปะหังสมิชิยะเอวเมมัสสุทาวเสสุเทเวสุ อันตรหิ ตาภควโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังเอตาโค เอกาเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอปาสิมหาสมัญญุปมาณสมิงเทวกายาสมาคตา ตาคตัมหะอิมังธรรมสมยังอป นักกิตตายะอปราทิสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขุสมาระหังสุจิตาอุรุโก หังสุ สารถีวะเนตานิกหิตวานิอินทรานิสขันติปฏิรติ อัตโคอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังอภังหังอภาสิเสตวะคีรังเจวะปริคังอินทขีลังโอจเมชา เตจติตาสุทาวิมานา จักขุมาตาสุนันตาสุสุนคาติ อัตโคปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิติพุทธังสรณังคตาเสนเตตปิสมิอปายปุมิปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสติติ อัตโคภควาภิกขุอมเตสิเยปุญญาณภิกขเวทัสสุขลตาตุสุเทวตา หุนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอหิสุงดันมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรมายิวะเทวตาสนิปตา อหิสุงเสยธาปิไมหังเอตนิอายิชิสเมภิกขเวเทวกายานามานิ เตภิกขเวปิสันติสัมมาทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรมาเทวตาสนิปตาภิสันติเสยธาปิไมหังเอตนิอายิชิสเมภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนันทาสาธุกังมณิสิกโรตัปปิสมิติเอวัน ภะคะ เตติโขเตภิกขุภะคะวันโตปัจจสุงภะคะตุปตาเอตทโบจะ เทโลกมนุกัสสามิยถากุมภาตติทิสาเตสิตาสิกาปลังปะรตตาสมาหิตาพุทธุเสยทันนีนาโนมังสามิสัมปโนโอทาตมนุสาวิปัสสานามาวิลาปัญโยปัสสติยตวาวเนกปิลทเว ยโตมิสถาสาวกีสาเนละเกเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาตาภิกขโบเตจะอัตปะมะคลุงสุตวาพุทธสัตตานังวนิตังธรรมหุญญาณังอมนุสาสัมปสานังอปะเกเทว ทะคุงสาสังอสัตตเลงอตัง สัตมะทะคุงสาสะ ตานังอมนุสานัมมัตถุงอปังเอเกกัมมัตถุงชิชาสภาวุจาอหุงสัญญาสภาอนุญายาวหุระนังจักขุมาตโตวิสัทธาสาวกิสสินยติเทวกยาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เยวหังกิติสามิกิรานิโอปโสสตสาสขาวยขาคุมภาคบิลทวา อิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง จัสหสาหิมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง สัตตคิลาติสัสขายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อิเจติสุรสัสขายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุ มันโตนามันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังกุมิโรราชหิโกเวปุลสวินิเสียงปิโนนังสาสะขังยคายังปริรูปาสติ กุมพิโรราชหิโกสุภาคาสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัตละโทปสัจติกันทพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะโพวุนธรรมนามอภลาอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังทักขินังจติสังราชาวิโรหตปสัจติกุมภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะโพวุนธรรมนามอภลา อิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจติสังราชาวิโรหตปสัจตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะโพวุนธรรมนามอภลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตรัญจติสังราชาวิโรหตปสัจติยคานังอธิปติปหาราชายสัสสิโสพุทธปิตสะโพวุนธรรมนามอภลาอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมันจติสังราชาทัต ทักขิเนนะวิโร อุทินัมจัตตะละโตทักขิเนนะวิโรปโขปัจฉิเมนะวิโรปโขกุเวโรอสังทิสัง อาจารโรเตมหาราชาสมันจาสุโรทิสาสัสสมนาอสัสุวเนกเวรัตเวทัสสมนาวิโยสสะอาคุวิกานกาสถามายาโกเทตุเวนุจุวิจาวิตุโตสหะจารโนกรมเสโตจักินุทัตุนิสังยุจะปมาโนอุปวัญยุตจิวัตโยจมาติลิจิตเทโยคันตโพนโนราชาชนสโพ อาคูปเชโคเจวเตอุทิพโรชยวัสสะอิติเจยเจระคาโนคันตปัสสะรายุปิโมธรรมานาภิกามุภิกุนังสมิติวนังอัตคุณสัสภานาคาวิสาราจาระกันตกากัมพลัสสละอาคูปยคาสยาติวิยมุนาทัตตาราจะอากูนาคายสัสสิโนเอทาวโนมหานาโคสุภคาสมิติวนัง เยนะคราชีสาสารันติปาติชาจักขุวิทิจักขุวิหารยสาเทนะนะจปตา จุติตาสุปันตาอิติเตสนามอภยตา นมาสิ สุปนันโตเกมมะกาสิพุทโธสดาหิวจาหิอุปชันตานาคาสุปนาสลมะกังสุพุทธังชิตาวริชาเจนะสมุตังอสุราชิตาปรโตภสวสติอิทิมันโตยสัสสิโนกลกัญชามาวิสมาอสุราตนเวคสาวิปจิติสุจิติจาปานัมโบตโมจิสหะสตัญจปริปุตานังสเปวิโรจนามกาสนัย ตวาปริเสนังลาหุพัตตมุปาขโม ธรรมโย สานิปัสสติภิกขุนังสมิติวนัง อาภูจัตเทวะปัทวิยะเตโทวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาสุมาโชโพวันจยสาสห เมตตากรุณากายกาอาหุเทวายสัสสิโนทัสสเตทัตตากายสเปนะนัตตมนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจัตเทวสาลิจะอสมาจัตทเวยมาจนะสุปิสาเทวจันทมาคุปรชิตา สุริยโสปนิสาเทวาสุริยมาคูปรกิตานันกิตานิปุรกิตวะอาคูวันทวราหกาวสนามุโสเสโทสโกวะคาปุริโตทเสเตสตากายาสเปนะนัตตบนิโน อิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกลังสมิติวนัง ตะคูนัสปุลาคา ชลมักเสลิขาลิวะอลิสกาจโลชะอุมบุภาภาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาจะอนิสกาโสเลยลุจิลาอาคูอาคูวสุบันิเสนุสเตทัจตากายสเปนะนัตตบนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุภิกลังสมิติวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสสมาทกิปทุอาคูอาคูมโนปทุสกาหาตคุหนโยเทวายจัลหิทวาสิโนปะระคมหาปะระคาอาคูเทวยาสสิโนทัชเตทัตตากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยิสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกลังสมิติวนัง ทุกาคุรุมหาอนุนาอาคูวิคานาคาสหานุทาระไคหาปะโมคะอาคูเทวาวิจักนาสมาคตาหรัชคจามิสกาจยะสสิโนเสยังอาคาปจโนโยทิสาภิวัสติทัชเตทัตตากายาสเพนะนัตตวนิโนอิทิมันโตชิติมันโตนันโตยิสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกลังสมิติวนัง เยมิตาสุสิตายามากันทคาจันยสกิโนลัมพิตกาลมัสสิสาตุสิมานาจะอาสวานิมาลติโนอหุอัตตคุปริมิตาทัชเตทัตตากายสเปนะนัตตวนิโนอิทิมันโตจัตมันโตนะโตสัสสิโน โมทมานามิกามุภิกุนังสมิติวนังทัชเตเทวานิกายสเปนะนัตตวนิโนนามันวะยะอจุญเยจินเยทิสาจะหะโปเตสาเกมะเกลังอุเทนะมัสสาวลังเตขิโมขังตลังนาคังคังทวะอติตังสุภามะปรปโตจะ ปตาอิมันโตสาสนังกุมารโรติโสจะสุปะคาสมิติวนังสัจจภามโนกนังมาพัมปิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายยะสัจโสเสตาอิสระอาโคปัจเจกเตวัติโนเตตัสสะมันตโตอาคาหาริโตวริวาริโต เยจะสเพอภิกันเตสิเตเทเวสภามติมาลาเสนะอภิกามิปัญจกานาสามันทิยังเอตะคันธาปานาถะเลขนามัทธมุตโวสมันตาปริวาริตโมโวเจตะโกเจนัง อิติตตะมาเสโนกนาสยังอภิสิปรินาตระมหาจังอสวังกตะเวระวังยถาภูสโกเมโกตนะยันโตสวิจโก ยถาสุปฏิวัตันติสุสยังอสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะวิตนาจักขุมาตโตมิสตาสาวเกสัจจิรเตมาราชนะอภิกันตเตวิชานาตภิกขโวเตจะอัตปะมะกะลุงสรวะเพื่อศาสนาวิจารณ์ปกามุงนสังลงมันเปอันชยงสเพวิสังขามาเพื่อติตายิสนุโมทันติสาพุเตหิสวกาเตชนิจุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานังปนานันจะเสวนา ปูชาตปุชยังเอตมังคลมุตตมัง อธิรูปเสตโสจะปุเพกกตัญญุตบุญตาอัตสมปฏิทิจะเอตมังคลมุตตมัง พระหุสัจจะปิปานันจะวินิโยจะสุ ขิขิโตเทพิตาจวาจาจา เอตมังคลมุตตมังมาตาปิอุปตฐานังปุราธารสสังคโหอนาคุรากกัมมันตาเอตมังคลมุตตมัง กานัญญธรรมจริยาจะอนาการัญจะสังคโหอนวัชเชนะกัมมิเอตมังคลมุตตมังวิรติวิรติปปานัสปานาสังคโมอปารโมจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจานิวาโตจะสันติทีจะกัตตัญญุตากาเลธรรมสวนังเอตมังคลมุตตมัง คันติจะโสวจันตาสมาทานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสานันจะเอตมังคลมุตตมัง ตโปจะพมจริยันจะ อริยสัจจะทัสสนัง นิพพานะจิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกัสสเมหิจิตตังยัสสะกะนะกัมปติ อโศกังวิสังขีมังเอตังตะละมุตตมัง เอนาทิสันทานิกตวา สัพพะ ทะ มะปาระชิตาสัพพะทะโสถิงกัจฉันติเอตัม สัง มังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิอิตังอิทาวาอุรังวาสเกสุวารัตนังปณิตังอนุโมททังอาตาตถาเคนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุขยังวิคาสังอติตังอนุทังตชัตถาตาสักยมุนีสมาทหิโต นเตนะธัมเมนะสุวิติกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปฏิวาสุจิงตมาทิธัมเมหิกัญญาณมาหุสมาธินะเตโมธัมโมนะวิชาติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุ เยบุคละอัฏฐสตังอัตปทาจริยาเลเตนิยุคานิโหนติเตทะขีเนยสุขันติสาวกา เอเตสุทินานิมหาปลานิอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุ เยสุปากุชิตามนามาถันเนนะนิกานิโมตนะ สารสะนัมหิเตปฏิปตาอัฏหังวิไคหะ นาทิมาหุพุทธิติงพุทเชมานาอิทัมปิสังเกรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุ คีรังปราวังนาถังตทัง สัมภวัง วิรตจิต ยะอิเตภวิสมิง เตขีตปิยาอนุโวจจันอานิพันติทีลายถา ยัมปฏิโป อิทัมปิสังเกรัตนังปณิตัง อิเตนะสัจเจนะสุวิติโหนตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวัค อัตตาหิเยชิตังเสโยยสิตังต อิตราปชาอัตถันทัสสะโลกัสสะ นิจังสัญญาตจาริโนเนวเทโพนะคันทโพ นะมาราสหพรหมุนา ชิตังอภชิตังชละยถาปวุสะชันตุโน สิบสี่บทสวดเกปุตตรสูตรภาชิมิทัง เตนะภควาเตชนะปัสสตะอระหตาแต่มาตพุทเทนะเอตตุเมหิอนัตต เสเวนะมาปรมะปรามาอริจเตยามาปฏิกิสสัมมาลาเนนะมาอติกันเหตุมา มานะยะเสนะมาอากาปรณะ วิตาเกนะมาทิติชินินาคันตา ติยา มาสัมภรูปกายะมาสมโนคุ รุยถาตุเมหิอนว วเชนะถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสัมวิชาอิเมธรรมาวิญญูคระ อิตาอิเมธรรมาสมาตาสมาธิ นาอติละยะสุขายะสมาธิอัตตุเมหิอนวิชายถาตุเมหิอนวิชายถาตุเมหิอธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวิชาอิเมธรรมา วิญญูสทาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอิตายสุขายะสังวัตติอัตตุเมหิอนวิชา วิหารเย ยถาติ สิบห้า บทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติ ขิปปะปะมายุง ชลุปนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีขิปปมาโนบุญญาณิกันตะสุขาวหานิ อุปนิยติขิปปะปะกามายัง ชลุปัสสนิตัสสะนะสันติตานา เอตังพยังมรณีขิปปมาโน โลเกสามิตังปัจเจปัสสิติเกโข โยธัมมะเตเยนะสังโฆวัจจาอุทาติสสา ตังตัสสะตังตัสสะสุขายโหติ ยังขิปปมาโนกโรติบุญญังธัมมังหายะรักขันติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุข มาวหาติ เอสาตินิโคมะธัมเมสุจินเน นทุกขติงขันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนัจจตายถาปัญญายปัสสติ อัฏฐานิปันติทุกเขอสัมมโคโสวิทยา สัพเพสังขารา ทุกขาติยถาปัญญายปัสสติ นัต อัฏฐานิพันติทุกเขอสัมมโคโสวิทยาธัมเม สัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติ อนิพันติทุกเขอสัมมโคโสวิทยา สิบหก บทสวดอัปปนกชาดก อัปปนกทานัตเมเกทุติงอาหุงตกิตา เอเตทัญญาเมธาวี เตสังเทหายปัญญาสกัง พหุงเวสรนังยันติอัปปะเวปัมมานิโยจะ อาลามลุขเจตนานิ มนุสสาอ ภยตจิตา เนตังโคสรมังเหมังเนตังสรมุตตมังเนตังสรณะกัมมัสสะพะทุขาปวุญจติ โยจะพุทธัสสะธัมมัสสะสังฆัสสะสรณังคโต จตาริอริยสัจจะสัม มัปปัญญันตทัสสะปัสสติ ทุกขังทุกขปัส ปุทังทุกขัสสะจะอติกมัง อริยันทคิกัง ทุกขูปัสสะคามินัง เอตังโคสรมังเขมัง เอตังสรมุตตมัง เอตังสรณคัมมัสสะพะทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวด พิน ภัทเทกรัตคาถา อตินังนาวกาเมยะนัมปินันเขกังอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ถึง ยถาติตัมโมหิอัปปายันตะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิ่งใดที่ยังไม่ถึงก็เป็นสิ่งที่ยังไม่ไปถึง ปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาคตวิสัปติ หสังหิลังอภสุปังตังวิทาเมหุเรหเย ก็บุคคลใดแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลน ในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาชีวกิจ มาตาปังโยจัจจามารันังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิหิสังกะเรนตะมหาเสนามัจจุนา เพราะว่าความเพียรกับ มัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหารติมาปิง อโหรัตนะทันติตัง อังเวพัตละโหติสันติอจิกขเตมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดเพนหปัจจเวคณปาฐะ ชราธัมโมหิ ชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ พยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณธัมโมหิ มรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิ ปิหิ มานาเปหินานาภภูมินาภโวเราจะละเว้นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมะกัมหิกัมมะทายโยกัมมะโยนิกัมมะปันธุกัมมะ วิสาลิโน เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยังวาปะปะกังวา ตัสสวะทายโยภวิสมิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เอวังอเมหิอภินันตังปัจจเวคขติ สัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิโสกาโสกปัตตาติโสกาโหสิตเปปานิโน เอตาวตาจะเมหิสัพพทังมุญญสัพพทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพธัมปสิทธิยา ทานังสันตุสัทธายสีลังรักตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุขันยตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปจิกันเจยังพลังอารันตานาจาติเสนะละขันปันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิราคาถาหันธรรมยังปฏิตนาคาถาโยสนามสียาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปทะเลโพธิทะเลตหิงตหิงตาธรรมัน เนนะปอนตุพุชิตาสุทิกโลจาวิหารมันเตติเทราจมัสนามกาจะภิกขโวจารามิกาอุป จารปฏิอุปสกากามาจติสันขยะอิสราสปานพุทธสุขิตาภวันตุเตจารพุทธายปิจาอันสามภวาสันสีอัสสะอวุปปาติกานิยานิกังสมะพลังปเจเต สัพเพปิทุกขสักกโลตุสังขยังทันตุสีลังสตังธรรมธัมปชลาติบุคลาโสโหตุสมขวะหัตตายาหิตายะยะอมิราคตุสัทธโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติปะ เวทิยมะ ธรรมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยสนามเส ปุญญสัทธานิยกสัตตะ ญาณัญจานิกตานิเมเตสัจจภิกโนโหตุสัต ตานันตาปมานกา เยปิกาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยอจิเมจาสิทธาวาอัญญมัจจตเวริโนตถาทิชันติโลกัสมิง เตคุภาตุโยนิกาปัจเจกตโย โวกาลาสัตตันตาภวาภเว ยาตังเกปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนิปัชชานันติ เทวาเตสังวิเยทิยุง มยาทินานะปุญญานังอนุโมทานะหินตุนาสัพเพสัตตาสตาหุนตุเอราวนโนสุขะ ขะชีวิโน เขมปาทันจาคัมปนตุเตสัสสะ อริตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญที่ข้าพเจ้าอื่นที่และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ด้วยชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและมารดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางมีเวร การตั้งอยู่ในโลกเกิดในสงสารกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ขอสัตว์เหล่าใดทราบการให้บุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดขอสัตว์เหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอสัตว์ทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลาย ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและถึง ถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอโดยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยเป็นที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นในที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคต ขอจงเป็นไปอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพรหมนี้เชิญชวนผู้มีจิตร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะอุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสมบัติบริวารสมบัติมีปัญญาแห่งธรรมสำเร็จด้วยวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาและเจริญเจริญเพศธรรมชาติสี่คืออายุวรรณสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญหลวงพ่อครัวยศเศรษฐีทุกท่าน สาธุ